ก็เรื่อง safety ไม่ยังไม่เห็นมีประเด็นอะไรนะของทีมนี้ นะก็จะมีประเด็นนิดหน่อยอะไรนะเกี่ยวกับที่เราไปนั่งพักตรงนู้นใช่ไหม
ครับผม
ซึ่งเขาไม่ให้เราเข้าไปเนาะ
ครับ
แล้วเราก็อยู่แค่ในส่วนของเรา แต่ว่าเรายังเข้าออกทางนู้นได้เนาะเนื่องจากว่าเราขนของคนอะไรมันง่าย นะก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาแค่นั้นแหละตรงที่เขานั่งดูดบุหรี่ดูอะไรกันนะเราก็อยู่แค่ฝั่งของเราพักก็พักในฝั่งของเราส่วนเรื่องอื่นเรายังฟังภาษาไทยได้หมดทุกคนเนาะเดี๋ยวนะ
ฟังได้ครับ
โอ้ตั้งใจฟังกันมากเลย <laughs> เห็นหน้านิ่งๆนึกว่าฟังไม่ออก <laughs> โอเคนะก็อย่างเงี้ยแหละก็คือถ้าเราทำแล้วมันไม่มีปัญหาอะไรเราก็ทำไปเหมือนเดิมเรื่อง safety นะเรื่อง safety นะส่วนเรื่องงานเดี๋ยวพี่น้องแกบี้ทุกวันอยู่แล้วงานไม่ออกนี่เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ แต่เรื่อง safety เราก็ทำตามปกติของเราเหมือนเดิมอันไหนที่เขา พวก PPE พวกสายไฟพวกอะไรเงี้ยกับน้องกับน้ำก็ระวังนิดนึงสิ่งที่มันเป็นปัญหา นะอันไหนที่มันไม่เป็นปัญหาก็เราทำได้อย่าง smooth เราก็ทำกันต่อไป นะก็จะไม่มีใครมายุ่งกับเรามากตรงนี้สังเกตดูไหมจะไม่มีใครไปค่อยไปดูเราทีม PATRU ทีม safety ก็ไม่ค่อยไปสนใจเพราะว่าอะไรเพราะว่างานมันใหญ่งานมันเยอะแล้วเราเข้าไปไม่ได้เพราะว่ากลัวของเขิงลงใส่หัวอันนี้พูดเล่น <laughs> งานนิดเดียว <laughs> เลยไม่มีใครสนใจ
แล้วการคนที่มาใหม่อ่ะที่เฟซเคยมาบอกอ่ะเรื่อง
อืม